สวัสดีครับ จากราชบุรีเกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ สินค้านะครับ ส่งให้ลูกค้าดูนะครับ คันนี้พิเศษพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ เราขาย ให้ในราคา เหมือนกับขายเครื่องแถมโครง6เกียร์นะครับ ตัวนี้แต่แค่ว่ามันไม่สวย แต่เครื่องตัวนี้ 8.5 แรงมูเล่หนา ก็อยู่ประมาณ 11-12 แรงนะครับ สบายสบายเครื่องดีแน่นๆ ปั๊มดัง ๆ เลยนะครับ แต่แค่ว่า มันไม่สวยสีมันลอกนะครับ แค่นั้นเองครับ ลูกค้าบอกว่าให้ทำสีบอกผมไม่ทำผมลดราคาให้เลยดีกว่า เพราะว่าทำสีมันก็แค่ไปซื้อสีสเปรย์กระป๋องมาพ่นแค่นั้นเองครับ เหมือนที่เขาทำกันเราขอไม่ทำดีกว่า ตัวนี้ เป็นเครื่องยันม่านะครับสองระบบก็คือมือควงควงนิ่มๆติด แล้วก็ไดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้ไดอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ มาชุดเกียร์นะครับ ชุดเกียร์ลูกค้าจะได้ความพิเศษคือมีมูเล่เกียร์ตรงนี้ครับหนึ่งชุดแล้วก็มูเล่ PTO ลูกค้าสามารถเอาไปติดปั๊มพ่นยา หรือเอาไปติดอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ โดยที่รถไม่ต้องเดินแต่ตรงนี้หมุนได้นะครับ ก็คืออาจจะไปทดหารอบเอานะครับ แล้วก็มันเป็นโครง6เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวลองมือควงก่อนนะครับ ควงให้ดูก่อน ควงนิ่มๆครับ ฟังแอบ นะ แค่นี้ครับ นิ่มๆ เครื่องญี่ปุ่นควงนิ่มครับ แล้วก็สตาร์ทกุญแจนะครับ อันนี้ขั้วแบตมันหลวมนะครับ นี่ฮะขั้วมันหลวม เป็นขั้วมันเราคีบมันอาจจะไม่แน่นนะครับ มันอาจจะอาร์คนะครับ ดูคันเร่งนะครับ นี่นะครับ ให้ดูความพิเศษของมันนะครับ ลูกค้าสามารถติดตั้งปั๊มหรือเอาไปทำอะไรได้นะครับ เราไม่ต้องเดินรถนะครับ ใส่เกียร์ แล้วก็ยกตัวนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะ ลูกค้าไปใช้งานได้เลยนะครับ ต่อปั๊มหรืออาจจะไปชุดอย่างอื่นอยู่ที่ลูกค้าเลยครับ แล้วก็อันนี้ช้านะครับ อันนี้ช้า อันนี้เร็ว เดี๋ยวดูนะครับ เดินได้ทุกเกียร์นะครับ แต่จะหนักก็ต้องหาอะไรถ่วงนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สอง เกียร์สามครับ เกียร์สี่ครับ เกียร์ห้านะครับ นี่ครับมันจะเร็ว นี่หกนะครับ นี่ฮะเกียร์หก อันนี้ถอยนะครับ ถอยหนึ่ง นะฮะ ถอยสอง ถอยสามอันตรายครับไม่ลอง ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนถ้าเราจะใช้เกียร์ตรงมุเล่ตรงนี้เราต้องเดินรถนะครับมันถึงจะหมุนนะครับ ตัวเดินเบานะครับ นี่นะครับผม โอเคขอบคุณครับ